สวัสดีครับตี๋เล็กสายมันครับผม มาดูทางมันโหดกันหน่อยครับ ใครจะรอดใครจะร่วงบ้างมาดูกันครับ เรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย คันนี้ไม่เรียบร้อยครับ เดี๋ยวรอดูคันต่อไป ขาออกมีลื่นหน่อยๆ ขาออกมีลื่นหน่อยๆครับ อ้าวคันต่อไปครับผมเมก้าสีขาว ล็อกกี้ชมพูเสียหน่วยออกไปเมื่อสักครู่นี้ ตอนนี้เราจะจับภาพอยู่ที่จุดนี้ครับ ใครจะรอดใครจะร่วง มีกันอยู่3คันนี่แหละวันนี้ โอ้โห โอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห ไปใหญ่เลย สุดยอดผ่านครับ เมก้าขาว ผ่านแล้วก็ไปถึงจุดหมายด้วย พอยายตั้มยังจอดนิ่งอยู่ครับผมยังไม่ขยับตัว ดูสองคันนี้ไปก่อน ขาออกครับเมก้าขาว ขาออกนี่มีเสียวตลอดเลย สุดยอดเลยรถแรงมาก ขึ้นบ่อมาแล้ว เสียหนุ่ย รอบสองรอบสอง รอบสองเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห คันนี้กินยากเหลือเกิน กินยากเหลือเกินครับ วางยาเนี่ย วางยาเนี่ย
ตัวคันนี้เหนื่อยแล้ว
<laughs> ให้รถไถวางยาครับ โอ
นะเกาะติ้ดกับช่อง YouTube ตี๋เล็กนะครับ
ปาดทางให้อย่างดีแล้วจะติดหรือเปล่าเนี่ย
เพราะ เกาะติดกระแส เหมือนคดีน้อง
ขาออกทางใหม่ครับ โอ้ได้แค่เสียวได้แค่เสียว
ต้องใส่ยา เอา
เรียบร้อยเรียบร้อย เอาแล้วเอาแล้ว เย้ติดแล้ว ติดแล้วเอาแล้ว และแล้วความหวังเราก็มาแล้ว สิ่งที่ FC รอคอยก็มาถึงแล้วเรียบร้อยครับ อ้าวรอบสองรอบสอง เอาเอาเอา โอ้ โยกใหม่ครับโยกใหม่ โยกใหม่โยกใหม่ โอ้โหโอ้โห เรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยครับ เรียบร้อยเรียบร้อย ไปแล้วไปแล้ว โอ้โห
เอาไม่ยอมครับยังไม่ยอม
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เดินหน้าไป เดี๋ยวนายเดินหน้าไปสิเนี่ยรอมันขวางแหม
อ้าวบัญชาการโดยพ่อใหญ่ตั้ม
รอมันขวาง
ล้อมันขวางเอา เอาไม้เอาไม้
พ่อ
เอามา โอ้ขึ้นเนินแล้วขึ้นเนินแล้ว <laughs> ขึ้นภูเขาแล้ว โอ้ เทเลยครับ ถอยขึ้นภูเขาได้เลยโอ้โหสุดยอดเหลือเกิน รอคอยโอกาสนี้มานานแล้ว โอ้เต็มกระบะเลย ถอยถอย ถอยมาถอยมา ไม่ลงครับ ลงมาแล้วลงมาแล้ว อีกเยอะเลย อีก โอเค โอ้โหเต็มกระบะเลยครับ เยอะกว่ารอบนั้นอีก อ้าวขาออกขาออก ขาออกเป็นไงขาออกเป็นไงเอา เรียบร้อยเรียบร้อย โอ้โห มันเหลือเกิน ลูกพี่ไปไหนครับ
หากินข้าว
<laughs> ไปเอาดินบ่
หากินเขา
ไปเอาดินแน่นอนเลยเอาละจับตาดูดีๆครับพี่น้อง จับตาดูพ่อใหญ่ตั้มดีๆ พี่น้องจับตาดูดีๆครับ รถไถวางยาต่อไปครับ ผมให้ติ๊บรถไถไปแล้ว เราอย่าไปบอกใครนะว่าเราให้ติ๊บรถไถ รอดูดีๆคันต่อไปเนี่ยติดแน่นอนครับ มาอีกแล้วรอบนี้ มั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์เสียนายจะรอดเนี่ย ไม่มั่นใจเลย <laughs> เอาละไปแล้วครับ ไปแล้วครับไปแล้วครับ ไปแล้วไปแล้วเอา โอ้โห แม่ นี่อุตส่าห์ให้ติ๊บรถไถแล้วเนี่ย ให้วางยา ไม่วางยากันเลยครับ ถึงจุดหมายเลย รอบนี้ผ่านครับแก้ตัวได้เมกาสีขาว และแล้วไฮไลท์ของคลิปนี้ก็มาถึงแล้วครับ พ่อใหญ่ตั้มหัวล้านล็อกกี้มั่งมีสีสุข วันดำปีเลย แต่เราพลาดครับเพราะว่าพ่อใหญ่ตั้มเลือกที่จะไปเทฝั่งนู้นครับผม ฝั่งนู้นจะเต็มแล้ว ไม่เป็นไรฝั่งนู้นเต็มเดี๋ยวก็มาฝั่งนี้ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาพักเบรกก่อนสำหรับทีมงานครับ เวลานี้เวลาเที่ยงพอดี ทีมงานก็จะ พักกินข้าวกันแล้ว กินข้าวกินปลาเติมพลัง แล้วมามันกันต่อในช่วงบ่าย สำหรับทีมงาน เถ้าแก่จันบ้านปอแดง หน้างานก็อยู่ที่ บ้านดอนมนครับตำบลดอนมนอำเภอสตึก จังหวัดบุรีรัมย์ เราก็พักไปพร้อมๆกับทีมงานครับ ไว้เจอกันใหม่ ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ตี๋เล็กสายมัน ลาพี่น้องไปก่อนครับอย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผม ทั้ง YouTube และก็ Facebook ทางเพจ ตี๋เล็กสายมันเช่นเดียวกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ